สบายดี LT Vision ม้าเหล็กออกแบบพิเศษวิ่งทางรถไฟจีนลาว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับทางรถไฟจีนลาวเริ่มเปิดบริการขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดนอย่างเป็นทางการแล้วครับเส้นทางระหว่างนครคุนหมิงมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวครับ การให้บริการรถไฟหัวกระสุนฟูซิ่ง ซี อาร์ สองร้อย เจ และรถไฟหัวกระสุนล้านซ้างซึ่งบริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี ชิงเต่าซื่อฟางจำกัดผลิตโดยอ้างอิงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติรางความต้องการด้านการขนส่งของลาวและวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์เทคนิค ซี อาร์ อาร์ ซี ซื่อฟางเผยว่าตู้โดยสารถูกออกแบบพิเศษสำหรับการขนส่งข้ามแดนที่นั่งแต่ละแถวมีจุดชาร์จไฟหน้าจอแสดงข้อมูลเป็นภาษาจีนภาษาลาวและภาษาอังกฤษและมีการปรับเวลาอัตโนมัติข้ามแดนเวลาที่แตกต่างกันป้ายแสดงข้อมูลทั่วทั้งขบวนรถไฟเป็นภาษาจีนภาษาลาวและภาษาอังกฤษมีการบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือ Wi-Fi พร้อมสนับสนุนการเชื่อมต่อสัญญาณ สามจี สี่จี ในจีนและลาวเพื่อตอบสนองการเดินรถข้ามแดนขณะเดียวกันครับก็มีระบบปรับอากาศที่ช่วยลดความผันผวนของความกดดันภายในตู้โดยสารระหว่างวิ่งเข้าและออกจากอุโมงค์หลายแห่งตามทางส่วนหน้าต่างที่ถูกติดตั้งฉนวนกันความร้อนและกระจกลามิเนตจะช่วยส่งเสริมการปรับสภาพภายในตู้โดยสารเพื่อรับมืออุณหภูมิสูงตามเส้นทางนอกจากนั้นครับ ซี อาร์ อาร์ ซี ซื่อฟางยังจัดตั้งทีมบริการหลังการขายประจำสถานีรถไฟซึ่งทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรับประกันการบำรุงรักษาขบวนรถช่วยเหลือการจัดการข้อผิดพลาดฉับพลันและสนับสนุนการดำเนินงานอันราบรื่นของทางรถไฟจีนลาวเส้นทางรถไฟโดยสารและขนส่งสินค้าระบบไฟฟ้าสายนี้ก่อสร้างขึ้นภายใต้มาตรฐานเทคนิคของจีนเต็มรูปแบบและเปิดดำเนินงานเป็นทางการตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี